สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันคลิปที่2นะครับ หลังจากวันนั้นผมมาโปรโมทการวางเครื่องใหม่นะครับ ผมได้โฆษณาไปว่าขับขี่ง่ายนะฮะ หลังจากเปลี่ยนเป็นเครื่อง4จังหวะสตาร์ทไฟฟ้า แบบไม่มีคลัตช์เท้านะครับ ขับขี่ง่าย วันนี้ผมจะมา test ให้ดูว่าที่ผมบอกว่าขับขี่ง่าย มันง่ายจริงหรือว่าโม้นะฮะ ก็แลมโบกินี่ครับซุปเปอร์คาร์บ้านนาคันนี้นะครับ จะให้ test โดยเด็กชาย พานุวัฒน์แล้วก็ทวัชชัยนะฮะสองคนนะครับ จะมาดูกันว่าหลังจากที่ผมได้ติดตั้งเครื่องใหม่นะครับ มันจะขับขี่ง่ายอย่างที่ผมได้ โม้ไม่ได้โม้นะฮะ <laughs> อย่างที่ผมได้คุยไว้วันคลิปก่อนหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมาชมบั้นท้ายก่อนนะครับ ได้ไป 20% แล้วการวาง โครงนะฮะ บั้นท้าย ก็ถังน้ำมันยังไม่อยู่ตำแหน่งที่ต้องการนะครับ คือผมใส่ไว้ก่อนนะครับ ใส่ให้มันอยู่เหนือคาร์บูเรเตอร์นะฮะ ก็จะมีเด็ก2คนนะครับ ก็อยู่ในการดูแลของผมครับ ไม่ให้ขี่ไว นี่ฮะ การวางโครงสร้างเหล็กก็ได้ไปขั้นหนึ่งคือยุ่งกับงานนะครับ ก็ค่อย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 เป็นค่อยไป ประตูก็ยังไม่ทำนะครับ ข้างๆเหล็กข้างโครงสร้างก็ ยังไม่ทำ ก็วันนี้เป็นคลิปที่ผมจะมา ให้เด็ก ชาย2คน ลองขับดูว่ามันจะง่ายอย่างที่ผมได้คุยหรือเปล่า เครื่องเดิมที่เป็นเครื่องเทหน้าครับ เครื่องนั้น มันเป็นสตาร์ทเท้าที่ผมต่อออกมานะครับ คือเครื่องนั้น ขับได้เฉพาะผมคนเดียว หรือว่าคนอื่นก็ขับได้แต่ต้อง ยังไงต้องมีเทคนิคหน่อยนึง คือมันขับยากนะครับ แต่เครื่องนี้ขับง่ายนะ เดี๋ยวจะให้ น้องไนท์เป็นคนขับน้องโน่เป็นผู้โดยสารนะครับ ไปนั่งฝั่งโน้นไป จะให้ขับช้าๆนะครับ ลองขับดู คือผมจะเข้าเกียร์หนึ่งแช่ไว้นะครับ ไม่ให้เปลี่ยนเกียร์ จะให้ลองดูว่าเด็กจะขับง่ายไหม ไปนั่งเลย ขึ้นไปนั่งเลย เปิดประทุนครับ น้องโน่ยืนได้ครับ เปิดประทุน ไม่ต้องวิ่งไวนะเอาสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่อง ไม่ต้องกดแช่พอแล้ว มันติดแล้วไม่ต้องกดแช่ อย่าเพิ่งเล็ก เดี๋ยวเบาๆ ไปเบาๆ ไปถึงนี่แอบไส้เราก็เลี้ยวกลับแม่เด้อ ซุปเปอร์คาร์บ้านนาครับ รีวิวการขับขี่ เอาดับเครื่อง ดับเครื่อง โอเค ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้นะ เจอกันกับซูเปอร์คาร์บ้านนาคันนี้นะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปครับ ทำไปบ้างแก้ไปบ้างนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับขับง่ายจริงๆเดี๋ยวสัมภาษณ์เด็กขับง่ายไหม ง่ายไหม
ยาก
ยาก <laughs> ยากเยอะ ถ้าให้คะแนนความง่าย10คะแนนให้กี่คะแนน5ปานกลาง10คะแนนคือขับง่ายมาก5
ยากนิดนึงครับ
5 5คือขับพอได้
ห้า
<laughs> ขับพอได้ ก็ขับถือว่าขับง่ายครับของเด็ก
ถ้าไปน้ำทางแล้วครับเบิ่งดู
2ท่าน โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเทสการขับ ซุปเปอร์คาร์บ้านนาคันนี้นะครับว่าขับง่ายจริงหรือเปล่านะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อัปเดตการต่อเติม วันหน้าอาจจะเป็นประตูนะครับประตูจะเป็นปีกนกนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้พวกเราทั้ง3คนขอ บ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย